ในบัดดลวันอยู่บำรุงหัวหมู่ทะลวงฟันพรรคเพื่อไทยออกมาปาชดะเลย
อืม เออ เปิดหน้าชกเลยภาษาบ้านเรา
ท่าน ชกหมัดที่หนึ่ง
อืม
ชกหมัดแรกด้วยข้อความว่า
อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆ
อยู่ฝ่ายเดียวกันแท้ๆ
เอออยู่ฝ่ายเดียวกันแท้ๆ อย่าเหิมเกริมอวดดี ถือเด่นว่าข้าแน่ ให้มันมากเกินไป เจ้ายังเด็กเล็กนัก ประสบการณ์ต้องใช้อายุและความเจ็บปวดแลกมา
พูดกันง่ายๆคุณไม่ผ่านการต่อสู้เลย
เออ
แต่คุณปากดีเหลือเกิน
อืม
คนที่ผ่านการต่อสู้คนที่เจ็บมาเยอะนี่เพื่อไทยนี่เพื่อไทย
เจ็บปวดมาละ
นะ วันอยู่บำรุงบอกว่ารู้สึกโมโหจึงโพสต์ข้อความอย่างนี้
อืม
รังสิมันต์โรมมากล่าวหาว่าเอ๊ะยื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติเปิดพื้นที่ให้รัฐบาลได้แก้ตัวฝ่ายค้านลงโทษฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ทำกันอย่างนี้
ซูเอียกันเหรอ
สุเอียหรือเปล่า
เออ
วันโกรธ
อืม โพสต์ต่อ
ชกหมัดที่สอง
สายโซเชียลอย่างวันก็ยังไม่ลดละโพสต์บัตรที่สองว่า พรรคการเมืองบางพรรค จะทำอะไรหัดเห็นหัวผู้ใหญ่ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนบ้าง อย่าปั่นสร้างกระแสไปวันๆ ผลงานก็ยังไม่เคยมี ได้แต่ขายฝันไปวัน
พูดกันตรงๆนะวันวันอยู่บำรุงทิ่มไปที่รังสิมันต์โรม
ๆชัดนะ รังสิมันต์โรมพูดง่ายๆก้าวไกลโดยตรง
โดยตรงเลย หมัดที่สามก็ตามมา
สั้นๆง่ายๆเป็นเพจข้อความว่า ก่อนจะก้าวไปได้ให้ไกล ก้าวใกล้ๆให้ผ่านก่อนนะ กลัวหกล้ม
ก่อนจะก้าวไปได้
ให้ไกล
ให้ไกลก้าวใกล้ๆให้ผ่านก่อนนะโกหกล้มโอ้โหนี่เจ็บจริง
อืม
แต่สุดท้ายนะล่าสุดเลยรู้สึกว่าเช้ามืดวันนี้หรือกลางดึกเมื่อคืน
เนี่ยแหละค่ะ ดึกเมื่อคืน
เช้ามืด
ดึกเมื่อคืน
กลางดึกเมื่อคืน
ใช่ค่ะ
ไม่หลับไม่นอนนะพี่วันตะกายกันขึ้นมาจากที่นอนมาโพสต์ปิดท้าย คราวนี้ไม่ใช่หมัดฮะ
อืม
คราวนี้ขอจบฮะ
สงบศึก อาจจะมีฮอตไลน์มาหรือเปล่าตอนดึกๆ
ด้วยข้อความว่า
ด้วยข้อความสั้นๆว่า ผู้ใหญ่สั่งให้รบก็ต้องรบ แฮชแท็ก ผมเชื่อฟังผู้ใหญ่
<laughs> ปรากฏว่า โพสต์ก่อนหน้าที่ด่า
โอ้โหปาชาดะไปละ
รังสิมันต์โรมตรงๆนะถูกลบทิ้งแล้ว
อืม
แต่ทีมงานของเราแคปไว้ทัน
ไม่คนอื่นเขาอ่านเขาเห็นเขารับรู้หมดนะ ข่าวเขียนไปหมดแล้วนะ <laughs> มันไม่ไปไหนนะ